ครับอาจารย์ที่รักและชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมครับผมป๋าหยัดนกเขาใหญ่ขุขันธ์ครับผม แต่วันนี้ก็พาเจ้าเสือภูเขามาต่อเหมือนเดิมครับต่อกระโจมนะครับ วันนี้หมายก็เดินทางสัก10 กว่าโลนะครับมาออกต่อฝั่งข้างนอกนะครับเพื่อ มาซ้ำหมายเดิมที่เคยมาต่อแต่ปีก่อนผ่านมานะครับก็ได้ยินเสียงขันอยู่นะครับ แต่เสียงไกลๆอยู่นะครับ เดี๋ยวคุณดูว่าวันนี้เจ้าเสือภูเขาจะทำได้หรือเปล่านะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นะครับก็อย่าลืมอาจารย์ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดให้กระดิ่งขึ้นครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนสำหรับคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมนะครับผม ก็ ช่วงนี้ก็ ฤดูใบยางร่วงนะครับ ที่ผมทำงานอยู่ก็ใบยางร่วงนะครับ นี่ครับร่วงแบบนี้ครับ ซึ่งมีผลกระทบต่อนกเขามากครับต่อก็ยากครับต่อเพนียดก็ยากครับผม เพราะนกเขาไม่ค่อยสู้นะครับ ยิ่งต่อดินอันตรายไปใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเหยี่ยวช่วงนี้เยอะมากครับ ต่อ อุปสรรคเยอะนะครับเหยี่ยวเยอะนะครับช่วงนี้เหยี่ยวกำลังเลี้ยงลูกนะครับ ก็อาจารย์ทุกท่านออกต่อก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับผม อาจจะเสียของรักของหวงของเราไปได้นะครับ ก็ ไปติดตามดูว่าวันนี้จะมีตัวไหมครับสำหรับเจ้าเสือภูเขาไปครับผม ติดแล้วติดลูกนกครับอาจารย์ทุกท่าน เต็มข้อเหมือนเดิมครับผม เนี่ยเป็นลูกนกครับ นี่ฮะเต็มข้อเหมือนเดิมอีกแล้วครับ นี่ครับ เป็นลูกนกครับนี่กำลังขึ้นใหม่ ร้องอู้น่าจะเป็นตัวผู้ครับผม จะเป็นลูกนกอยู่ครับ โอ้ลายปีกสวยมากครับเป็นลูกอยู่นะฮะ นกใหม่ๆครับผม เยี่ยมครับ